ต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ที่เผยมันไป ที่ความรู้สึกดีๆ ใจเราตรงกันแท้ๆแต่กลับต้องทนเหนื่อยล้า ฉันน่าจะปวดจริงๆโอ้โห ทำไมต้องเก็บซ่อนใจไว้อย่างนี้ ที่รู้ทำไม่ดี ง่ายแต่ก็รู้เราห่วงใยที่ถึงกันมาแค่ไหนแต่ต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ที่เผยมันไป ทุกความรู้สึก ดีๆ
นี่คงเป็นเสียงของใครที่หลาย ๆ คนกำลังรอคอยอยู่นะคะ
น้องกอง
ใช่คงต้องต้อนรับทุกคนเข้าสู่ GFM แปดสิบเก้าจุด
ค่ะ
75 เมกะเฮิรตซ์ด้วยแอนนี่แล้วก็
อ่ะฮะ น้ำหวานค่ะ
อยู่ที่นี่นะคะ พร้อมกับ
ค่ะ
สาม หนุ่ม ตอนแรกเราบอกไว้ว่า สอง หนุ่มใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้มาครบเลยนะคะ
อ่ามาเซอร์ไพรส์สี่หนุ่ม
พี่กบ
ค่ะ
พี่แท่งแล้วก็พี่มอส
เออ
สามหนุ่มสามมุมเอ
อะไรอย่างนี้
อต้องต้อนรับทั้งใครเอ่ยบอกชื่อเช
น้องดิวเดอะสตาร์ค่ะ
อ่า
น้องฟลุ๊กเดอะสตาร์แล้วก็พี่ต้นเดอะสตาร์ด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แฟนคลับรอตั้งแต่ห้าโมงค่ะใช้น้ำลายรอกันเลยทีเดียว
โอ้โหนะ
มี เอสเอ็ม เอส มาแล้วค่ะ อ่าน เอส เอ็ม เอส นิดนึงเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
อ่ะ เอส เอ็ม เอส นะคะ บอกว่าอะไรเอ่ย
เราอยากพบนายมากดิว เอ้ย
เ
เย
เยอะมาก
อ
้เจอกัน
นี่
ชาว
แล้ว
ชาวดิวกัสโซแกลเลอรี่และดิวกัสเป็นกำลังใจให้ดิวกับฟุกนะ วงเล็บต้นด้วยต้นพึ่งมา <laughs> ตัวไม่ได้ตามไปแต่ส่งใจไปเชียร์จ้า
เออ
ดูละครฟุกทุกตอนนะชอบมากค่ะ เออดิวรักนะ อย่านอนตีสองตื่นเที่ยงนะ รักษาตัวจากชาว
เออ
ดี เอฟ อะไร ดี พีดี
ดี พีดี
เออ
เออ
ดี พี ดี คืออะไรเหรอ
เดี๋ยวคู่ดิว
ผู้ดิวอ่า
เราจะไปไหนกัน
อ่า
ตามมาส่งกำลังใจให้ดิวค่ะ พี่โบบ้านดงเออเราอยากพบนายมากดิว
เออ
วงอะไรวะ
ทำยังไง ถึงจะได้เจอนายจะคอยติดตามผลงานตลอดไปห่วงใยมาก
อ่า นอนแล้วมอง
อะไรประมาณนั้น
เออ
ฟ้าครับจะเห็นแล้วครับ
เอ้
นี่
ยต้องปิดไฟมืดๆด้วยจะได้เห็นเออ
ขนาดนั้น นะคะ นะเอาเป็นว่าขอบขอบคุณสำหรับทุก
นะต้อนรับด้วย
เอส เอ็ม เอส ที่
ค่ะ
เริ่มมาตั้งแต่ตอน สิบเจ็ดนาฬิกา
ประมาณนั้น
ใช่ที่เขารู้ว่าดิวจะมาถึงนะ
และฟลุกและพี่ต้นด้วย
อ่าใช่นะคะ
อ่า
มากันสามคนเลยจริงๆของของน้องต้นนี่เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์
ค่ะ ใช่เซอร์ไพรส์มาก
สำหรับชาว GFM ด้วย
เป็นตัวละครลับครับ
เป็นตัวละครลับเหรอคะ
ตัวละครลับโผล่มา
rare item
เป็นแขกรับเชิญ
นะ
rare item
อ่ะวันนี้เราคงต้องปล่อยหน้าที่ให้กับ
วันนี้อ่ะ ปล่อยทำไมล่ะ
น้ำ ปล่อยหน้าที่ให้กับน้ำหวานเขารอคอยการมาของ
ปล่อยทำไมล่ะ
The Star เหลือเกิน
เออนะ
เออ รู้สึกว่าเขาจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการ
อะไร คะ
อะไรนะ The Star รุ่นที่เท่าไหร่นะ
เดอะสตาร์หก ครับ
ปีหกเออ
The Star หกนะ
ใช่
ใช่
เออ อยากเป็นค่ะ
ทำมา
อยากเป็นต้องแอบ
เอาเลยเอาเลย
มันอายุมันอายุมันไปแล้วเนาะ
แอบฝากพี่มอสไว้
อ๋อ
อายุอานามมันไป
เอาจริงเหรอ The Star นี่เขารับถึงอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดอุ้ยได้อยู่ชิวๆ
เฮ้ยพี่ไม่ถึง หนูไม่ถึง
เออจริงเหรอ
เออ
เขาเขาเลย
ส่งส่งน้อยเป็นภาระส่งน้อยเป็นภาระ
เออ
เออ
ได้ได้
สิบสิบห้าถึงยี่สิบแปดครับ
สิบห้าถึงยี่สิบแปด
สิบห้าถึงยี่สิบแปดนะคะ ข้างนอกใครอยากเป็นเดอะสตาร์บ้าง
เออเออ
เอ อมีเลยแล้วมั้งคะ
เลยเลยล่ะ
อ่ะล้อเล่นล้อเล่นนะคะ เอามาพูดคุยก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของเดอะสตาร์
ค่ะ อือฮึ
นะ จะไปค้นฟ้าคว้าดาวกัน
คว้าดาว
เรามาพูดคุยเกี่ยวกับสามหนุ่มก่อนดีกว่านะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้มีผลงานอะไรกันบ้าง
อ่าฮะ ถูก
มาถึงคนแรกเลย
หนุ่มแรก
กำลังเขียนอย่างขมักเขม้นนะคะ น้องดิว น้องดิว
ครับ
ยะ
ครับ
ยะ
เนี่ย
เป็นไงบ้างคะ เชียงใหม่มาบ่อยไหม
เชียงใหม่ เชียงใหม่อากาศดีครับผมผมเพิ่งมารู้สึกว่าสักประมาณครั้งที่สี่
อ่า อ๋อ
ใช่ เคยมางานจ้างบ้าง
งานจ้างประมาณนั้นครั้งที่สี่นะคะ เป็นยังไงคะอากาศเหมือนเดิมไหมคะหรือว่าไม่เหมือนเดิม
วันนี้อากาศดีวันนี้อากาศดีครับ
เออ อากาศดีเพราะมีพี่ไง
เฮ้ยกล้าว่ะเฮ้ยกล้าเล่นอ่ะ
กล้าเดี๋ยวไม่กล้าละ
อ่ะถือว่ามาสบายๆค่ะมามาสู่บ้าน
นะ ค่ะ
GFM ของเราไม่ต้องเกรง
อือฮึ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ค่อยมีสาระอะไรกันไม่ได้คุยกัน
ไม่มีสาระเราจะไม่ค่อยถามเรื่องผลงาน
เราจะทำไปเรื่อยอะไรประมาณแบบนี้เออ
จะไปเรื่อย มากนะอ่าเป็นครั้งที่สี่แล้ววันนี้ตอนนี้ดิวผลงานอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็มีซิงเกิลปล่อยมาครับทยอยทยอยปล่อยซิงเกิลออกมาอย่างเดียวตอนนี้ครับใช่
อืม ประมาณนั้นอัลบั้มเต็มแล้วคะ
อัลบั้มเต็มน่าจะอยู่ในช่วงปีหน้าครับครับ
อืมช่วงปีหน้านะคะฝากแบบว่าเขารอแล้วกันว่าหลายๆคนก็รออยู่
ครับ ใช่ก็อยากให้รอลุ้นกันนะครับว่าปีหน้าจะออกมาอัลบั้มเป็นยังไงบ้าง
อือหือ
อืม
ซิงเกิลเปิดตัวเป็นกลัวความมืดเราเคยได้ phone in กันไปไปแล้วใช่ไหมคะอ่าเราเคย
ใช่ อ่าครับ
phone in ไปแล้วเราก็จะมีอะไรคะ เยอะค่ะตอนนี้คนนี้เขาเยอะค่ะ
อ๋
เอ
เออ
อ โอฟุก
อ
โอฟุก
อ่า
อ่า
อะไรอย่างนี้
อ่า
เออเราจะเยอะอย่างนี้ทั้งชั่วโมงแล้วก็ตอนนี้เป็นซิงเกิล
อ่าพอละ
ไม่ ที่มืดที่เห็นดาวยังไงคะเพลงนี้
ครับ เพลงนี้ครับยิ่งไม่เห็นดาวก็ปล่อยเป็นซิงเกิลล่าสุดก็ยังไงดีล่ะกระแสการตอบรับก็ค่อนข้างดีครับผมก็เวลาไปร้องเพลงตามที่ต่างๆเขาก็จะร้องตามกันได้
อือฮึ ไม่กลัวเหรอคะความมืด
เออไม่กลัวแล้วครับเพราะว่าความมืดเนี่ยทำให้เราเห็นคนข้างๆตัวเราชัดเจนขึ้นเยอะ
เออไปได้
นะ
นะ
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าคนข้างๆเนี่ยอาจจะใช้ดาลี่ พอยิงฟันปุ๊บเห็นฟันขาว
ทำไม
โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่นแหม
ไม่เขาสว่างทั้งตัวเลย
เอ
จริงเหรอ
นี่
อ
อันนั้นมันน้องแกรนของเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
น้องแกรนของเขา
น้องแกนของเขากล้ามากอยากให้น้องแกรนมา
เออ
ประมาณนั้นอ่ะแล้ว
เออ
ไปที่ฟลุกกันบ้างดีกว่าอ่า
เออ
ครับก็มีเรื่องพรุ่งนี้ก็รักเธอครับแล้วก็ซิงเกิลใหม่ความรู้สึกดีๆที่แม่บอกใครเมื่อสักครู่นี้ครับ
น้องฟลุก ซึ่ง อืม นั่นแหละป้าป้านานาบ้านนี้ฉันติดกันยิ่งกว่า
ใช่ ชอบชอบมากค่ะมันเป็นเพลงที่แบบเพราะจริงๆนะเพราะว่าทำให้หลายๆคนที่ไม่สามารถที่แบบจะบอกอะไรใครได้อะ
อ่ะ เออที่ไม่
ครับผม
สามารถใช้เพลงนี้ส่งต่อเป็นแทนความรู้สึกจากใจได้
กล้าบอกใคร เออมี
ใช่ครับ
โอ้โห
ความรู้สึกดีๆแต่ไม่กล้าบอกเขาอะไรประมาณนี้อ่า
ใช่ นะคะบ่อยบ่อยบ่อย
บ่อยใครบ่อยพี่บ่อยหรือหนูบ่อย
เออนั่นแหละทั้งคู่
พี่อะบ่อยเออ
<laughs> นะแล้วตอนนี้มีแล้วอ่ะพูดถึงอัลบั้มเต็มของดิวจะมีปีหน้าแล้วของฟลุกล่ะคะ
นะ ค่ะ อืมอืม
อ๋อก็ของฟุกยังครับช่วงนี้ก็เป็นเอ่อก็ให้จบเป็นเรื่องๆไปก่อนครับ
อย่างอย่าง
ครับ อยากครับ
เป็นอย่างๆไป
เราคุณหน้าตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะ
ครับ
ใช่เขาน่ารักตั้งแต่เด็กโอ
เออ
ครับแต่ยังไงก็คอยติดตามดูครับรวมถึงผลงานของเพื่อนๆคนอื่นด้วย
้นะ
ได้
ค่ะ
ครับแล้วก็เอ่อ
อืม
สิงโตก็เพิ่ง
เออวันเมื่อวานเมื่อวานวางแผงแล้ว
วางแผวางไปเมื่อวานนี้
อ๋
อัลบั้มสิงโต
ครับผม
อโอเคชาว GFM อย่าลืมช่วยด้วยช่วยด้วย
เออน้องสิง
<laughs> น้องสิงห์ของเราวางแผงแล้ว
ติดตามด้วยนะครับน้องสิงโตครับแล้วก็ยังมีเอ่อ
นะ
ของเพื่อนๆคนคนอื่นด้วย
อืม
นะครับอย่างอย่างแกลนเนี่ยก็จะมีเรื่องอยากอยู่ตะวัน
อืม
อืมไว้ที่ปลายฟ้าครับ
ไว้ที่ปลายฟ้านะครับก็ต่อจากเรื่องพรุ่งนี้ก็รักเธอครับ
น้องแกรน อต่อ
นะ ใช่ดูต่อได้เลยใช่มาถึงอีกหนึ่งหนุ่ม
พี่เตรียมตัวดูดิ ใคร
หนึ่งหนุ่มที่เขามาเซอร์ไพรส์เราหนุ่มหล่อของเรานะคะ
หนุ่มหล่อ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
จริงๆแล้วจริงๆปีที่แล้วเขาจะต้องมาที่ GFM ของเราแ
อ่าใช่
ครับ
ต่ว่าติดถ่ายละครใช่ไหมคะ
ครับผม
ติดถ่ายละคร
ตอนนั้นถ่ายแก้วล้อมเพชรครับ
อ่านะ
ถือไมค์ยังไม่เป็น
อะไรนะแก้วล้อมเพชร
เป็นรุ่นพี่
พยายามแล้ว
เป็นรุ่นพี่ก็ให้น้องให้น้องถือ
เป็นรุ่นพี่น้องต้องอะไรไง
แฟนคลับจะได้ อุ้ยเอ็นดูฟุกต้องถือไม้ด้วยอ่ะอ่าเห็นป่ะ
เออ
อ่า
นี่ฟุกต้องออดอ้อนเพลง
อ่า
ทำไมพี่ต้นต้องให้ฟุก
อย่างนี้
อ่าเออ
ถืออ่ะอะไร
เออเอาเดี๋ยวพี่พี่ถือเองก็ได้ครับ
เออ
เดี๋ยวโดนแฟนคลับ เอส เอ็ม เอส มาว่าทำไมพี่ต้นใจร้ายไม่ถือ
เออนะ
เออ
ครับ
ประมาณนั้นถ้าตอน
แค่ลองเพชรออกแป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่ตอนนี้ต้นมีผลงานอะไรบ้างคะ
ครับ ตอนนี้ก็ถ่ายละครเรื่องโรงแรมผีอยู่ครับ
โรงแรมผีนะคะ
อ่าฮะ
พี่แขกรับเชิญนี่
ฮะจริงเหรอนี่แขกรับเชิญเป็นผี
ไม่ใช่เป็นผี ไม่ใช่แขกรับเชิญ
บ้านี่นางเอกเรื่องแม่จ๋าอย่ากลัวหน้าหนู
แหมจะเป็นผีก็เป็นผีธรรมดาพี่
เรื่องเรื่องอะไรนะครับ
อะไรนะ เรื่องอะไรนะ
แม่จ๋าอย่ากลัวหน้าหนู เอออะล้อเล่นล้อเล่นว่ากันไปนะคะ
เออ จริงป่ะคะ
วิกค่ะใส่วิกใส่วิก
ใส่วิกค่ะ
นี่
แบบว่าใส่ต้อนรับเดอะสตาร์เลยไง
น่า
อ่าไม่ได้
อยากอยากจะบอกว่าคือถ้าใครไม่เข้ามาดูในเว็บอ่ะจะไม่เห็นว่าหน้าตาของต้นกลัวนาตาลีมากอ่ะ
อืม พี่ต้นพยายามเดินห่างห่างออกมา
เนี่ยนี่อย่าว่าหนูงั้นดิ
อืมนะ
อือ
ครับ
อ่ะ
หือ
แล้วตอนนี้มีโรงแรมผีแล้วเพลงล่ะคะได้ทำเพลง
อือหือ
ก็เอาเป็นเรื่องๆเหมือนกันกับฟุกอะครับ
ใหม่ๆบ้างหรือเปล่า
คือ เราคงมาทางด้านละครแล้วก็เออดูน่าจะเข้ากว่าอะไรอย่างนี้ก็มาลุยละครก่อนเลยดีกว่าครับ
อ๋อ
นะนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยใครที่กำลังติดตามผลงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งดิว
อือหือ
พี่ปวดคอไหม
ฟลุกแล้วก็ต้น
ครับ
พี่หันมาหาหนูใช่ไหม
ด้วย อะไรนะ
พี่ปวดคอ
ใช่ทำไมแกไม่อยู่ตรงนู้นคะ
พี่ประจ
เออนะ มาถามกันต่อเลยดีกว่าหลายคนเฝ้ารอรอคอยถ้าเกิดอยากเป็นเดอะสตาร์อย่างเงี้ยแต่ละคน
ำอ่า
ครับ
มีการเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
อืม ก็ต้องเอ่อเตรียมจิตเตรียมใจให้พร้อมครับ แล้วก็ก้าวออกจากบ้านมาสมัครเลยครับ
แน
นี่
นะคะวันนั้นวันนั้นแขวนพระอะไรไปบ้างไม่ไม่มีไม่มี
่ นั้น
ฉันจำได้เขาแบบว่า
<laughs> พระช่วยไม่ได้ครับ ต้องอาศัยสติและความสามารถอย่างเดียวครับผม
ค่ะ นี่ถูกต้อง
ถ้าไม่มีสติอะทำไม่ได้ จะเจอ
นะเป็นคำถามที่ไม่น่าถามเลยเนาะ
เออเนาะปล่อยไหลปล่อยไหล
นะอันนี้สำหรับสำหรับดิวและสำหรับฟลุกล่ะคะ
อ่ะ
ครับก็